หลังจากเจ้าของช่อง Cotton แปลว่าฝ้ายอย่างเราบ่นถึงงานคอสเพลย์มานานนานแบบนานจนไม่รู้จะนานยังไง ในที่สุดเราก็มีโอกาสได้ออกงานคอสเพลย์สักทีนึง ถึงแม้จะเป็นงานตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วก็เถอะ เราที่เพิ่งว่างมาอัดเสียงตอนนี้ก็เลยได้ <laughs> เพิ่งได้ลงนั่นแหละ งานที่เราได้ไปก็คืองาน Anime Event Thailand ครั้งที่ 4 ค่ะ งานครั้งนี้มันจัดในห้างใกล้แนวรถไฟฟ้าตามที่เราชอบเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเดินทางง่ายดีนะแถมยังมีเพื่อนว่างไปด้วยซะอีก เราก็เลยวาง plan ทำนู่นนี่นั่นไว้เยอะจัดๆแต่สุดท้ายพอถึงวันจริง เราช้ากว่าเวลานัดกับเพื่อนไปประมาณ 30 กว่านาที เพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้สักที แถมเพราะว่าออกสายก็เลยลนลานลืม prop ไว้ที่บ้านอีก ทำให้ plan ที่จะไปถ่ายรูปอะไรด้วยกันก็ล่มไม่เป็นท่านะคะ เด็กๆดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะ การมาสายทำให้เราแย่แค่ไหน แต่ The show must go on ค่ะ ก็พยายามงมทางไปจนถึงงานจนได้แหละ งานนี้คนอาจจะดูบางตาไปบ้างนิดนึง แต่ก็หลายๆอย่างก็โอเคอยู่นะ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อย แล้วก็หาคนถ่ายรูปด้วยได้นิดนึง สุดท้ายก็มาปักหลักหน้าเวทีดู VTuber ที่เพื่อนชอบด้วยกันค่ะ จบจากตรงนั้นปุ๊บ พวกเราก็ไปหาของกินง่ายๆใน food court ด้วยกันค่ะ แล้วถึงจะเริ่มถ่ายรูปถ่ายคลิปด้วยกัน กว่าจะทำอะไรเสร็จก็ท้องฟ้ามืดต้องแยกจากกันซะแล้ว ระหว่างทางกลับก็ได้แต่หวังว่าในงานคอสครั้งหน้าที่เราได้ไปเนี่ย ตัวเราในอนาคตจะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอะไรต่อมีอะไรได้ดีกว่านี้ จะได้มีคอนเทนต์งอก และไม่ทำให้เพื่อนเรารากงอกด้วย fail ระหว่างวันไปแล้ว พอเรากลับบ้านมาก็เลยรีบวาดรอยปานแล้วก็ถ่ายคลิปต่ออีกสักคลิปหนึ่งเพื่อที่จะได้มีรูปเท่ๆ แล้วก็ไม่ลืมที่จะถ่ายกับ prop ตัวเองที่เตรียมมาไว้ตั้งนานสองนานแล้วด้วยค่ะ และแล้ววันเที่ยวงานคอสเพลย์ครั้งแรกในรอบหลายเดือนของเราก็จบลงด้วยดี ดีแหละ ครั้งหน้าเราจะคอสเป็นอะไรไปเดินงานไหน แล้วก็หนึ่งงานถ่ายได้กี่คอนเทนต์ ก็มารอดูกันได้นะคะ หรือสายคอสคนไหนอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรก็ตามเกี่ยวกับการเดินงานคอส จะเดินคนเดียวเดินกับเพื่อนเดินกับแฟนเดินกับอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็พิมพ์ไว้ได้นะ อยากจะลองอ่านเหมือนกัน โชคดีนะคะทุกคน